สวัสดีทุกท่านนะคะ ลูกค้า FC ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ ให้ลูกค้านะคะ มาแวะชมนะคะ จับจองไปไว้ใช้งานกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ เป็นเมกาหัวแคป Jo7e รถคันนี้มาเป็นหัวลากคัสซีนอกนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตภายในหัวเก๋งเครื่องแล้วก็คัสซีรอบๆคันให้ได้ชมกันนะคะ ยังว่างยังโสดนะคะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่โทรสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ หรือจะแวะมาเยี่ยมชมรถตัวจริงกันก่อนก็ได้เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวกันก่อนเลย หัวเดิมๆมาเป็นสีขาวค่ะ โครเมียมจากญี่ปุ่นมาแบบเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซี่กระจัง กันชน ปังตอ ขากระจกชุบโครเมียมค่ะคันนี้ ถ้าใครชอบหน้าเดิมเลดนอกก็มาดูคันนี้ได้นะคะ ลงใหม่ 2 คัน สไตล์มาเหมือนกันเลยค่ะ น่าจะเป็นรถบริษัทเดียวกัน แต่วันนี้เดี๋ยวเราคลิปนี้เราพามาดูเป็นคันนี้ก่อนค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ กันชนนะคะ เป็นกันชน 2 ท่อนนะคะ โครเมียมนะคะ จากญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ ปังตอ และก็ตัวชายแคปนะคะ มาจากญี่ปุ่นเลย สภาพถือว่าใช้ได้ทั้งสองฝั่งไม่มีถลอกนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยว ดูตัวนี้นะคะ ภายในหัวเก๋งค่ะลูกค้า สวยเลย ไม่ค่อยมีรอยถลอกนะคะ อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ซักไม่ได้ล้างทำความสะอาด อันนี้คือสภาพเก่าญี่ปุ่นแท้เลยนะคะ ลูกค้า ดูข้างล่างข้างบนได้นะคะ ม่านติดรถมีมานะคะ เดี๋ยวเราก็ จะ ถอดซักล้างประกอบให้นะคะ เบาะทั้งสองฝั่งค่ะ ยังดูสภาพใช้งานได้นะคะ ไม่ค่อยมีขาดฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือของคนขับ ตึงเปี้ยแบบนี้เลย ข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันบ้างนะคะ อันนี้สตาร์ทแล้วนะคะ เสียงเครื่องนะคะ เงียบมากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวดูคัสซีกันก่อน แล้วจะยกหัวให้ดูเครื่องนะคะ เป็นคัสซีปลายเรียวค่ะ ความยาวอยู่ 6 เมตรกว่าเลย สภาพคัสซีเก่าญี่ปุ่นค่ะลูกค้า สวยตลอดเส้นเนาะ ตอนนี้ถังน้ำมันความจุอยู่ที่ 150 ลิตรนะคะ คัสซีสวยๆ มาดูงานจริงคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าลงจอดถึงอู่แล้วยังว่างยังโสด ฝากถึงทุกท่านด้วยนะคะ ที่ตามหา Jo7e ตัวนี้มาเป็นหัวแคปคัสซีนอก มาดูเพลาท้ายกันบ้างนะคะ เพลาท้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า คัสซีสวยตลอดเส้นนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันบ้าง ข้างล่างหัวเก๋งของคันนี้นะคะ ตัวนี้ ข้างล่างนะคะ สวยเลย ดูเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นค่ะลูกค้า ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแต่อย่างใดนะคะคันนี้ ตามนี้เลย มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งกันเนาะ ตัวข้างบนของเก๋งนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวพาดูคัสซีฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ถังลมเป็นมีเนียมนะคะ คัสซีสวยเลยค่ะลูกค้า แหนบมาฝั่งละ5ตัวนะคะ เดี๋ยวเลื่อนช่วงล้อเข้านะคะ แล้วก็จะ ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ลูกค้า คันนี้กัน สวยๆเลย สำหรับคันนี้ลงจอดใหม่นะคะ เราเอามาให้ ลูกค้าได้เลือกชมจับจองไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ยังโสดค่ะสำหรับเมกาหัวแคป Jo7e คันนี้เป็นคัสซีนอกมานะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้ามองหาอยู่ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ถ้าชอบถูกใจในคันนี้ค่อยจับจองสั่งสเปครอรับกลับไปใช้งานกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ โชคดีมีความสุข ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ